พี่นา อันนี้โทรศัพท์แม่ไม่ใช่เหรอ ก็ใช่ไง แล้วมีอะไร ไม่มีอะไร หนูเห็นมันวางอยู่บนโต๊ะ แม่น่าจะลืมเอาไปอ่ะ เออ น่าจะใช่ ถ้าแม่ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วย แล้วพ่อคุยกับใครอ่ะ เออ จริง พ่อคุยกับใครอ่ะ พี่นาถามคอเลย เออ พ่อคุยกับใครอ่ะ
พ่อก็คุยกับแม่เองไง
แต่แม่ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วยนะพ่อ
จริงเหรอ
จริงสิพ่อ หรือว่าพ่อคุยกับเมียน้อย
เปล่า ไม่ได้คุย
หนูจะบอกแม่ว่าพ่อมีเมียน้อย
อ่ะ พ่อเอาเงินให้
อุ๊ย ถ้าพ่อให้หนูก็จะเอา แต่หนูก็จะบอกแม่อยู่
งั้นพ่อให้ไอโฟน14ด้วย เอาไป
ให้หนูจริงๆเหรอพ่อ
ก็จริงสิ แต่ห้ามบอกแม่นะ
ค่ะ หนูไม่บอกแน่นอนค่ะ
ดีมาก
แล้วของหนูล่ะพ่อ
ของน้องหมาพ่อให้ iPhone 20 ไปเลย
ขอบคุณค่ะ
แต่ห้ามบอกแม่นะ
ค่ะพ่อ